เคยได้ยินเรื่องแสงสีเขียวที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลไหม เรื่องมันเริ่มจากชาวประมงกลุ่มหนึ่ง พวกเขาออกเรือหาปลาเหมือนทุกคืน แต่คืนนั้นไม่เหมือนเดิม ท้องฟ้ามืดสนิท คลื่นลมแรงน่ากลัว จู่ๆหนึ่งในนั้นก็ร้องขึ้น เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ ทุกคนหันไปมองตาม สิ่งที่เห็นคือแสงสีเขียวเรืองรอง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะผุดขึ้นมา นั่นมันอะไรนะ อีกคนถามเสียงสั่น แสงสีเขียวสว่างจ้าจนแสบตา พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เรือ เหมือนมีสัตว์ขนาดมหึมากำลังว่ายวนอยู่ข้างใต้ กัปตันเรือตัดสินใจ ถอย ถอยออกไปจากตรงนี้ พวกเขาเร่งเครื่องหนีสุดชีวิต แต่แสงสีเขียวยังคงตามมา เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง แสงนั้นหายวับไป เหลือเพียงความมืดมิดและความเงียบสงัด หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าออกเรือไปในบริเวณนั้นอีกเลย บ้างก็ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ บ้างก็ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดจากก้นทะเล แต่สิ่งที่ชาวประมงรู้ดีคือ พวกเขาได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล แสงสีเขียวปริศนาจากท้องทะเล ยังคงเป็นเรื่องเล่าขานที่น่าสะพรึงกลัวมาจนถึงทุกวันนี้